คือตอนตอนที่ถามพวกมันอะ มันมันมันโกหกสามคนเลยเหรอหรือยังไง เรียกคุยทีละคนป่ะหรือหรือ
คนโกหกก็คือคนในปื๊ดพี่อีกสองคนไม่ยอมพูด
ไม่ยอมพูดคือยังไง
ก็คือก็คือเงียบกันหมดเลยจนผมต้อง ต้องโทรหาคนที่มันแบบ รู้อะว่าใครไปปล้นหรือเห็นเหตุการณ์อะไรเงี้ยพี่มันมันถึงจะพูดกัน
อืม อืม
แต่คนโกหกคนแรกเคยปื๊ด มันก็ช่วยๆกันปิดบังแหละพี่ถ้าพูดตรงๆอะ
อืม
เพราะตอนแรกมันเป็นเรื่องของเหมืองไงปล้นเหมืองโดนใบมันไม่มีเรื่องเกาะเข้ามาเกี่ยวหรอกตอนแรกอะ
อืม
แต่ทีเนี้ย ผมว่าคนในแก๊งอะมันรู้เว้ยอย่างเช่นไอ้ต้าเงี้ยไอ้วิต้าเนี่ยมันรู้
อืม
เพราะว่ามันบอกว่ามันถ่ายปืนไปแล้วแต่ปืนมันก็โกหกวิต้าเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันก็มันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้พี่มันไม่มีหลักฐานว่าเฮ้ยเป็นไอ้ปืนอะไรเงี้ยแต่มันก็แบบป้ายป้ายทะเบียนคุ้นๆอะไรเงี้ยสี่หกสี่รถแก๊งเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
เพราะเด็กไอเดียวมันก็โดนปล้นไปแต่ไอเดียวมันก็มองข้ามเพราะว่ามันไม่คิดว่าเป็นแก๊งเราไงก็เลยต้องไปตามหาว่าป้ายทะเบียนเนี้ยเป็นของใครสุดท้ายเป็นรถปืน
อืม อืม
ซึ่งในรูปอะรถปกติพี่ก็เห็นรถมันใช่ปะล่ะสีชมพูมีลายการ์ตูน
อืม
ในรูปมันคือสีเทาเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นสีดำคือทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดอะ พอมันเสร็จงานมันก็เปลี่ยนกลับซึ่งมันก็คือมันตั้งใจไปปล้นอะ
มาขับรถอะไรไปสุลต่านเนาะ
ซูโก้ไงพี่
สุโก้มาเอาสุโก้ไปปล้นเลยเหรอ
เออมันซูโก้ไปปล้นเลย
แล้วเมื่อกี้พามาไปมันพูดอะไรบ้าง
ไอ้รับไอ้รับมันก็มันมันก็บอกมันมันก็ขอโทษอะไรเงี้ยมันก็ ขอโทษนะพี่อะไรเงี้ยที่ทำให้ผิดหวังอะไรประมาณเนี้ย
อืม คือวันนี้กะจะมาไอ้นี่ซะหน่อยถามเรื่อง e-sport สักหน่อยว่าแบบเออมัน ใครจะลงบ้างอะไรเงี้ยเพราะมันจะได้เตรียมตัว เพราะว่าจบซีซั่นนี้มันก็ต้องแบบมีคัดไปเพื่อซีซั่นหน้าอีกอะไรอีก อุตส่าห์วาง line up คิดมาเรียบร้อย กะจะหารับสมัครเติมนิดๆหน่อยๆแล้วไอ้เชือกอะ
ไอ้เชี่ยก็ยังไม่ได้คุยเลยพี่เรื่องด่วนมันล่าสุดเออน่าจะเป็นคุณแม่มั้ง น่าจะเป็นเหตุฉุกเฉินเลยบอกให้มันรีบออกไปก่อนเลย แต่ผมเตะมันออกไปแล้วนะ ค่อยคุย
อืม มันไปปล้นเกาะกันเหมือนกันเหรอสามคนนี้
ใช่ไปบนเกาะไปบนที่เกาะก็คือนั่นแหละไอ้คือเรื่องแรกอะผมกะเคลียร์โดยการที่แบบว่าไอ้ที่มันโดนใบลงใบเหลืองอะไรเงี้ยทำโทษมันปรับมันนู่นนี่นั่นนิดนิดหน่อยๆเพราะว่าโอเคเพื่อนในแก๊งมันเข้าใจไม่เหมือนกันไงพี่ ว่าเฮ้ยบนบกอาจจะปล้นได้อะไรเงี้ยแต่บนบนเกาะนี่คือห้ามร้อยทุกคนเข้าใจเหมือนกันหมด
อืม อืม
แต่พอมันมีเรื่องที่มันไปปล้นเกาะมาด้วยแล้วมันโกมันแบบมันปิดบังอะพี่ เอายืนเค้นกันอะว่าเฮ้ยเชี่ยป้ายทะเบียนนี่ขับของใครวะนู่นนี่นั่นวะอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งว่าก็เอ้ยรถไอ้ปื๊ดปะเนี่ยสี่หกสี่อะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยมาถามมันอีกรอบนึงว่าอ้าวนี่มึงไปปล้นเกาะมาด้วยเหรออะไรเงี้ยมันก็บอกมันไม่ได้ไปครับ มัน มันไม่ได้ปล้นอะไรเงี้ยแล้วไอ้ต้ามันก็ถามว่าแล้วช่วงตีสามตีสี่ไปไหนคนคนมันเจอรถไงพี่ตีสามตีสี่โก้ยอะไรเงี้ย
อืม
มันก็บอกว่ามันหลับ หลับคาเกาะไม่ได้ล็อกรถรถอาจจะหลุดนี่คือสิ่งที่มันแถ
อืม
อืม แล้วผมก็บอกมันว่า เปิดกูให้มึงพูดความจริงนะเนี่ยมันมีรูปนะว่าเป็นรถมึงนู่นนี่นั่นมันบอกมันไม่ได้ปล้นครับมันก็คือมันมันแข็งอ่ะ
อืม อืม
อืมแต่ผมให้โอกาสมันนะผมก็พูดกับมันดีๆว่าเปิดเจ้มึงโอกาสมึงพูดความจริงนะ ผมพูดกับมันแบบนี้เลยนะก็คือจี้ให้มันรู้อะว่าผมรู้ความจริงแต่มันก็เลือกที่จะแถต่อ
อืม
แต่มันแถคนเดียวนะ มันปิดบังอีกสักอีกอีกที่เหลือไว้จนสุดท้ายผมก็บอกว่ามึงไปใครมา เพราะมันมีคนเห็นนะว่าไปสามคนสุดท้ายมันก็เดินออกมาก็คือเซตเดิมที่ไปปล้นกับไอ้ที่เหมืองนั่นแหละ
อืม
คือเรื่องปล้นน่ะผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เว้ยพี่ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่มีใครรู้มันก็คือไม่มีใครรู้แต่ทีเนี้ยมันกลายเป็น
อืมใช่ถูก
มันมาปิดบังมันมาโกหกกันเองไงประเด็นน่ะ
ตึบเลยไม่รู้พูดทำอะไรต่อเลย
นั่นเดี๋ย ไอ้ที่เราแม่งส่งผลกับแก๊งเราเต็มๆเลยแม่งเป็นสามคนหลักด้วย
ทำอะไรตีเก้าอี้ หงุดหงิด กำหมัด มีคนบอกว่ามีคนทักมาอันนี้เบอร์พี่ดำใช่ไหมครับเมื่อครึ่งชั่วโมงเกือบครึ่งชั่วโมงที่แล้ว บอกพอดีผมจะแจ้งข่าวว่าเมื่อคืนประมาณตีสี่มีรถซูโก้สีเทาป้ายทะเบียน ที พี อาร์ สี่หกสี่ออกปล้นคนบนเกาะ
นั่นแหละรถปื๊ดพี่ ไอโซ
ที พี อาร์ สี่หกสี่
ไม่มีอะไรครับพี่ อยากได้บนหัว
มีตัวเดียวอะดิเอาไปใส่ก่อนไหม
นานปะ
อ่าไปใส่เล่นก่อนนะ
ถ้าผมชนะพี่ผมขอ
ขอที่อะไรไม่ให้ไม่ได้อันนี้ คู่มันพี่ซื้อให้
ใครคู่มันพี่
นี่ไง
อ๋อ
เขาไว้ใส่คู่กันไอ้ซู
นี่เป็นไง
เออแล้วแต่
ซูปลอบใจหน่อยดิปลอบใจพี่ดำหน่อย
เอ้าทำไมมังกรมันไม่ติดวะ
ทำไมอ่ะ พี่ดำเป็นอะไรอ่ะ ใครทำอะไรครับพี่ชายใหญ่
คนในแก๊งมันไปปล้นนะดิ มันมันฝ่าฝืนกฎแก๊งสรุปสั้นๆน่ะ
ทำไมอ่ะ อ๋อก็เลย ตัดสินใจอย่างเงี้ยเหรอพี่
อืม มันก็รู้อยู่แล้วนี่ฮะซู
ถูกครับพี่
บางเรื่องมันก็เรื่องที่ยากเว้ย
คนน่าจะโดนเยอะ และไอ้ที่มันบอกได้เงินข้าวจานหนึ่งเงินสองร้อยนี่โกหกอีกปะเนี่ย
<laughs> ไม่รู้อ่ะพี่
รู้ป่าวว่าพี่กำลังจะ ซื้อคอมให้รับ แล้วก็ให้มันผ่อนพี่เอา เพราะว่าคุยกันไปตอนแรกเนี่ยแล้ว เหมือนกับว่าอ่าคุยกับไอ้บังไอ้บังบอกว่าเออมันผ่อนไม่ได้ ของบริษัท พี่ก็คุยกับรับว่าเอ้ยไม่เป็นไรเอ้ยมันผ่อนไม่ได้แต่เดี๋ยวพี่พี่ก็ถามมันว่ามึงอยากได้สเปคไหน เดี๋ยวพี่ออกให้ก่อนแล้วให้มันผ่อนกับพี่ ยังไม่ได้ข้อสรุปกันเลยเนี่ย น็อกโดนกัญชาโคเคนไปอย่างละร้อยไม่พอ อาเฟยบอก
อืมไปปล้นมันไม่มีทางได้แค่สองร้อยเงินข้าวหรอกเอ้ยเงินสองร้อยข้าวจานเดียวหรอกพี่จะบอกให้ สุดท้ายมาเหยื่อนู่นนี่นั่นเหี้ยเต็มไปหมดคนทำงานอ่ะ
ใช่ถูก
ผมน่าจะเข้ามาผิดวัน
อะไรว่าไง
กะจะมาจะเล่นซะหน่อย
เฮ้ยถ้าเวลามาแวะมาหาพวกพี่ได้ไว้โซพี่พาไปหนวบซ่อมไฟ
แล้วผมมีไม้นะ
เออ
ตึงด้วย มันมันเล่นคนเดียวได้ป่ะพี่
ได้ได้มัน มันใส่ชุดแบบไปจำกันให้ได้พออ่ะหรือแต่งตัวเหมือนกันได้ไอให้เหมือนกันอ่ะ
คือเดี๋ยวพี่คืนของให้คนที่เขาโดนดีกว่า
อืม แต่มันก็ต้องคืน มันจะมีพวกมั่วหรือเปล่าพี่
ไม่พี่บอกไปว่าขอมีรูปหลักฐาน ขนาดจนเราจับได้แล้วอะยังคุยกันคุยกันแล้วอะถามว่าปล้นได้อะไรบ้างมันยังโกหกเลยอะ เนี่ยซูเอาว่าหมูเด้งแคทขายอยู่
ไม่เอาพี่ผมไม่ค่อยจะเล่นแซวพี่เล่นเฉย
แสดงว่าไม่อยากได้จริง
ๆอะไรนะ
แสดงว่าไม่ได้ไม่ได้อยากได้จริงๆถูกไหม
มันไม่ได้อยากได้หมูเด้งพี่มันอยากได้ของที่มันอยู่บนหัวเรา
<laughs> ผมแกล้งเล่นเฉย
ไม่มึงพูดจริงตอนแรก
ๆไม่เอาพี่จะเอามาทำไม
เฮ้ยทำไมเป็นเรื่องพวกเฮี้ยนี่มันตอน มันจะมาในตอนที่แบบ
เอ็กซูก้าฟิลแฟน
เออทำไมมันต้องมาเลยตอนที่แบบมันกำลังจะดีๆด้วยวะ
ก็เท่อยู่นะ ใช่ป่ะพี่ก๊อต พี่ก๊อตจ่ายเงินแกงให้
อะไรนะ มึงกลับไปงัดร้านเถอะเดี๋ยวกูก็ต้องไปงัดร้านเนี่ย
เอ้าก็คือผมมาอยู่กับพี่ด้วยไงแต่ว่าพี่จ่ายเงินแกงให้ผม ผมมาช่วยตีอย่างเดียว
<laughs> พี่ยังไม่มีตังค์ตัวเองจ่ายเงินแก๊งเลยซู เน้นเอาตัวเข้าแลกตอนนี้ทำงานเพื่อแก๊งเดียว
ขายตัวเหรออันนี้
ไม่ใช่
แต่ว่าผมผมว่าพวกพี่น่าจะหนักนะที่นั่นอะ งานร้านอะ
อืม พี่มีสามเหรียญละตอนนี้
สามเดือนนี่คือพี่งานกี่ร้าน
อืม
สิบห้าป่ะ
พี่งัดประมาณสามชั่วโมงอะ ไม่ถึงดิประมาณสองชั่วโมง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 
วันนี้ผมได้มา วันนี้ผมได้มาสิบสี่แต่ว่าพวกผมรวมกันนะ มันไม่ได้มียี่สิบหรอ
อืม ทำไมมันถึงเป็นคนแบบนี้ได้ไงวะ
นั่นดิ ผมไม่เข้าใจเลยผมงงตรงที่ว่าแม่งคือถ้ามันอยากสนุกอยากมันมันก็ก็บอกตรงๆก็ได้ป่าวะแต่ว่าเออผมไปปล้นมาพี่มันงี้งี้นะอะไรเงี้ย
ใครครับเนี่ย
คือวันนี้ไม่สนใจ YouTube แล้วดิ
ฮัลโหลครับ
ผม
ครับผม
เดี๋ยวค่อยยิงครับมันวุ่นวาย
มาทำอะไรครับ
มาหาพี่ด
อ๋อ พี่เรามีคนมาหาเหรอพี่
ครับว่าไง
ำแป๊บนึงพี่กินข้าวก่อน
โอเค แล้วคุณจะเอายังไงต่อ
ว่างคุยไหมครับพี่
เออว่างว่าไง
กระเป๋าอะไรพี่
หนึ่งสองเก้าสาม
มาวินนี่ตัดทิ้งไปก่อนเลย คือมันนิ้วนิ้วจะขาดอ่ะไม่ได้นิ้วจะหักอ่ะ นักฟุตบอลแม่งนิ้วขาดนักนักนักฟุตเออนักฟุตบอลนิ้วหักยังพักกันสามเดือนอ่ะ
พี่ดาวสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ครับ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมาวินนิ้วเกือบขาดพักเดือนเดียว
โอเคเรียบร้อย
บ้าเปล่า
แล้ว ฮัลโหลพี่
ครับ
พี่ดาม
ครับว่าไงสาว
พี่ดำสวัสดีครับ พี่ดามสวัสดีครับ
ๆครับ ว่ายังไงเอ่ย
คือ หนูมีเรื่องจะถาม
ว่าไป
ว่าถ้าหนูอ่ะ
เออต้องไปเรเบลใช่ไหม
มาลงแก๊งที่นี่อ่ะ
อืม
มันต้องทำยังไงบ้าง
ต้องทำยังไงบ้างอ่า
ใช่
ถ้าจะขึ้นสล็อตแก๊งแล้วก็จะ ลงชุดใช่ไหมเงื่อนไขมัน น่าจะสิบคนมั้ง ส่วนสล็อตเนี่ยซื้อซื้อที่ตรงนู้นอ่ะมันจะมี create แก๊งการ์ดสล็อตอยู่แสนหนึ่ง
อ่า
ขึ้นขึ้นชื่ออะไรอ่ะ
ก็ซื้อแล้วก็ขึ้นได้เลยเหรอพี่
ใช่
น่าจะเป็นออควีนแหละพี่
แก๊งอะไร โอ้โหแต่แก๊งที่นี่มันจำกัดแค่สามสิบนะ
ก็สามสิบก็สามสิบพี่
เอาควีนมี
ก็สามสิบคน
เอาดีเอาตึงเลยไง
มีมีมีกี่คนอ่ะเอาควีนมีกี่คนอ่ะ
ออควีนมีมีก็สามสิบก็ได้พี่
<coughs> ถ้า ห้าหก ไม่ใช่คือ
ถ้าจะมาเล่นนี่
ถ้าสมมติว่ามันมันถึงแบบห้าหกสิบอ่ะมันก็มันคือที่นี่อ่ะมันมันคือถ้าสมมติมันไม่มีกฎอ่ะ มันก็คือมันอะไรที่มันไม่มีในกฎมันก็ทำได้หมดอ่ะถ้าสมมติว่าขึ้นสองแก๊งมันมันก็ได้นะพี่ว่าไม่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 ได้ผิดไม่ได้ติดอะไร ไม่มันไม่ผิดอะไรเลยอะ
อ๋อก็คือขึ้นสองแก๊งได้เลยถูกไหมพี่
ใช่คือถ้าแก๊งละสามสิบก็ได้ ถูกต้องถ้าก็ไปตั้งชื่อเอาเอง แต่แต่คือสูตรมันต้องคนละสีนะ
อ่าไหนพี่ก็พูดมาแล้วหนูจะขอใช้สีดำได้ไหม
ไม่ได้
จากโลกก็รู้
แล้วมันพอจะเป็นไปได้ไหมพี่แบบมีเงื่อนไขที่จะพอเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
ตึง
ไม่ได้เลยเหรอพี่
ชอบ
ไม่ได้ คือหญิงล้วนเหรอ
หญิงล้วนพี่
หญิงล้วนก็ไม่ได้
โอ้
อ่าไม่ใช่
นิดนึง
ลองลองลองถามลองถามก๊อตดู อันนี้คือพี่ยังไม่ได้อ่าพี่จะอยู่เฉยเลยไม่กดวอลไม่ควักโทรศัพท์ด้วยลองถามก๊อตดูว่าก๊อตคิดเห็นยังไง
ไหนพี่ก็อยู่ไหนอะ เออโทรหาก่อน
โทรโทรเลยนั่นน่ะอยู่หน้าตู้แดงน่ะ
พี่ก็ พี่ก็ใส่ไปเลยพี่เจี๊ยบ
ก็โดนเขาตีดิสู้
ก็ค่อยว่ากันที่หลัง ก็ส่วนที่ตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหแค่เสียงเขาพี่ก็กลัวแล้วน้อง ดูดิหน้าเข้มๆมีมีนมมีหนวดดิ
นี่คือที่ผมไปคนนี้หน้าแก่จังอะคนเนี้ย
อ๋อหน้าบั๊กเหมือนกันเลยครับพี่
ใส่รองเท้าสิใส่รองเท้าทีนึง
เดี๋ยว มันต้องทำยังไงอ่ะ
เอฟ สอง
อ๋อ เอฟ สอง
ใช่
อิ่มละ
เหมือนพี่ก๊อตจะไม่รับ
หายไหมครับหายไหม
นี่ยืนอยู่นู่นยืนคุยธุระอยู่นู่นน่ะ
เฮ้ยมันรับแล้วฮัลโหลครับ
หายไหมครับหายไหม
หายครับหายแล้วหายแล้วครับสวยแล้วครับ
ของพี่ยังไม่หายอีกรอบได้ไหมครับ
เดี๋ยวพี่กอก็โยนมาหาพี่ดำอ่ะ
พี่ก๊อตครับพี
พี่ก๊อตก็โยนหาพี่ดิพี่ดำเพราะล่าสุดพี่
่
เออเดี๋ยว
ก๊อตก็บอกให้
หนู
พี่กอก็โยนมาหาพี่ดำ
หาพี่ดำ
ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับพี่หนูอยู่นี่โอเค
หายแล้ว
นี่ไง
พี่ก๊อต
ครับ
คือตอนเนี้ยหนูอ่ะมีแผนว่าจะมาขึ้นแก๊งที่นี่แต่ว่า
อือฮึ
หนูอยากขอว่า หนูขอใช้สูตรสีดำได้ไหมเป็นแก๊งหญิงล้วนได้ไหมครับพี่
หญิงล้วนเหรอครับ
ใช่ครับ
หญิงล้วนสูทสีดำแต่เรื่องสูตรทุกแก๊งที่คุยพี่จะให้พี่ดำเป็นคนตัดสินใจหมดตัดตัดสินใจหมดเลยอะ
อ้าวอันอันนี้คือไม่เมื่อกี้พี่เมื่อกี้พี่ตอบไปแล้วแต่ก็ลองตอบดิ พี่ตอบไปแล้วเมื่อกี้พี่ตอบไปแล้ว
สีดำเหรอถ้าสีดำถ้าเป็นถ้าเป็นหญิงล้วนเนี่ย
สองหนึ่งหนึ่งแปด
คิดว่าไม่อาจจะไม่มีปัญหาครับแต่ว่าไม่อยากให้ดำแบบว่าดำเลยอะ
อ้าว อ้าวอ้าว
สวย
ทำไม
นึกออกไหม
สวยครับพี่สวยครับพี่ก๊อตขอบคุณ
ทำไมตอบไม่เหมือนกันนะ
นึก
เฮ้ย
ครับพี่
นึกออกไหมแต่ถ้ามาดำแบบถ้าดำลงมาดำเลยแล้วมันแบบ
ไม่
พี่ว่ามันก็เราก็ต้องมีปัญหากันอะ
ไม่คือเมื่อกี้พี่ตอบไปว่าไม่ได้นะ
เฮ้ยอะไร อ้าวเหรอก็นี่ไงผมคุยอยู่เนี่ยพี่คุยอยู่เนี่ย มันไม่ควรเป็นดำล้วนอะเข้าใจไหมพี่เจี๊ยบ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
แบบว่ามันต้องชัดเจนอะเฮ้ยอันนี้คือแก๊งเราเว้ยแต่ไม่ใช่สีดำ ต้องมีสีอื่น
อืม
แต่พี่บอกไปว่ามันจำกัดแค่สามสิบแต่ถ้าออคุยมีหกสิบก็ต้องไปขึ้นสองแก๊งแต่สูตรก็ห้ามสีเหมือนกัน
ว่าไงพี่หนึ่ง
ไม่เอา
ไม่เอาคืออะไร ไม่เอาคืออะไร
อยากใช้สีดำอ่ะ
เจี๊ยบเราเราคนละแก๊งปะล่ะเจี๊ยบ
มึงมึงมองตรงเนี้ย แล้วมึงก็ถามว่า
เจี๊ยบมาคุยกันดิ
มีใครหาลูกไหมครับ
ให้มันมาลุมเราไหมล่ะพี่
เร็วเร็ว
อะไร
เดี๋ยวกูเก็บเงินก่อน
พี่ว่าไม่ไหวหรอก เขาไปคุยกันละ
เอา
อ่ะเรา
สาวๆไปปรึกษากันก่อนเลย อืม
ไปไหนแล้ววะ
โอ้ย
แล้วพวกครอบครัวที่ใช้สีดำนี่พี่เอาไง น้องมันถามมาเยอะเหมือนกันนะ
เดี๋ยว ส่งไอ้พวกตัวตึงไปจัดการ
พี่ว่าผมมีเหรียญแตกที่มันตีมอันเนี้ยมาร้อยร้อยห้าเหรียญเนี้ยเราไปขึ้นมีดได้ปะ
ได้ได้ได้มันรวมกันสามอัน
มีดร้อยหนึ่งปะ
ใช่มีร้อยหนึ่ง
มีเด็กที่แลกเช็คแต่ไม่ใช่คนในแก๊งเมื่อวานโดนปล้นเช็คสองแสน
มีดร้อย
ไปใบหนึ่งเด็กบอกว่าวิ่งออกจากโต๊ะแล้วโดนเลยปล้นอยู่เลเบลมาสองวันแล้ว ยัดแม่
มันเป็น รถ
อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่ไอ้ไอ้เคสนี้ไม่ใช่ไอ้เคสเคสนี้ไม่
ของน้องหรือเปล่า
เคสนี้ไม่ใช่
พี่โดนผมนะพี่ตู
หมายว่าไง
คือถ้าหนูจะเอาเป็นดำชมพูได้ไหมพี่
ขอดูก่อน
ที่มันแบบไม่อ่าขอดูก่อน
ขอดูก่อนขอดูก่อน
ได้เลย
แสดงว่าจะออกแบบมาแล้วเหรอ
ไม่ได้ออกแบบมาแล้วพี่แต่ว่าก็พี่บอกว่ามันเป็นพอจะเป็นดำได้แล้วก็หนูก็เลยอาจจะเป็นแบบ feel แบ็คพิงไงพี่แบบว่าน่ารักน่ารัก
เอาอย่างนี้วัดกันหนึ่งถึงถ้ามึงแพ้ออกแก๊งเอตูเข้าแทน
อืม ก็นั่นแหละก็ก็ได้ถ้าอย่างนั้นนะถ้ามันดำชมพูมันก็ได้แต่ถ้าแบบมาดำเลยไม่ได้แบบที่ก๊อตพูดเลย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวหนูส่งเล็บสูตรให้พี่ดูอีกทีหนึ่งก็ได้ครับพี่
อืม ต้องส่งต้องส่งแล้วก็แบบว่าไอ้นี่นะคือต้องต้องให้แบบว่าโอเคพี่โอเค แล้วถึงลงนะไม่ใช่แบบว่าลงมาให้ดูแล้ว
ใช่ใช่ได้ได้
พี่ หิ้วเลยนะพี่บอกก่อน
<laughs> ได้ครับพี่ก็คือเดี๋ยวเออถ้าเอางี้ก็เป็นแบบว่าทำเล็บสูตรส่งให้พี่ดูเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยขึ้นแก๊งก็ได้พี่
อืมแต่ขึ้นแก๊งมันง่ายมันต้องถามก่อนอะมันใช้พอบัตร create ใช่ไหมพอมันจะขึ้นใช่ไหมพอขึ้นเสร็จปุ๊บ ไอ้สล็อตเนี่ยไม่รู้ว่าขึ้นมาตอนแรกมันได้กี่สล็อตแต่พอเวลาจะบวกหนึ่งสล็อตเนี่ยเออบวกหนึ่งสล็อตต้องเสียแสนหนึ่งนะ
สิบพี่ได้สิบ ได้สิบ
ครับพี่
ใช้เงินสองล้านหนึ่งเพื่อขึ้นสล็อตให้ครบอะ
บัตรแสนหนึ่งมั้ง
ถ้าหัวกูไม่เงย
อืม
สล็อต
มึงก็ตายแล้วถูกปะล่ะ
สองล้านหนึ่งใช่ไหม
ก็รู้อยู่
ใช่ครับใช้บัตรแรกอะแสนหนึ่งอะมันจะได้สิบสล็อต
อืม
แต่บัตรต่อๆไปใบละแสนเอ่อหัวละหัวละแสน
อืม
อ่า
พี่โจ
แต่มได้ยินไหม
น่ะ
อะ
ได้ยินไหมที่พี่เขาพูดอะ
ไอ้แต่เป็น head เหรอแต่เป็นคนไอ้นี่เหรอแต่ต้อง
ใช่พี่แต่มเป็นเฮดพี่
โอ้โห
ซื้อบัตร แต่ต้องซื้อบัตรที่แลนด์นะบัตรมันถ้าจะขึ้นแก๊งอะ
ว่าแต่พี่มีแสนหนึ่งไหมอะพี่ก๊อต
ขึ้นเลยเวลาถ้าขึ้นเลยเดี๋ยวเอาตังค์ให้
อุ้ยขึ้นเลยขึ้นเลย
อุ้ย
ไอดีอะไรแสนหนึ่งใช่ไหม
ป่าซะด้วย
เฮ้ย เอาเลยเหรอเพื่อน
หนูกระเป๋าหนึ่งเก้าแปดสาม
ไปแล้วครับพี่พี่พี่เจอ
ใจแกมา
ต้อง
กันครับ
เออ
จัดเลย
ขึ้นนะถ้า
เจอกันโซ
เหรอ
ให้เนี่ย ต้องขึ้นเลยนะเดี๋ยวนี้นะไม่ใช่เอาไปหมกนะ
ได้ไปไปขึ้นเลยมีกี่คนแล้วตอนเนี้ย เอามาน้องอยู่กี่คนอะ
นี่ไงมันก็กวาดให้หมดเนี่ยไม่ครบก็กวาดไปเลยผู้หญิงอ่ะ
มันต้องสิบคนน่ะไอ้สล็อตใบใบแรกอะ
ใช่ ถ้าถ้าถ้าจะลงมันนั่นแหละ แต่ที่นี่ ไม่มี ไอ้นี่นะ
ไม่มีอะไรครับพี่
ไม่มีแก๊งไม่มีแก๊งหญิงล้วนนะนี่น่าจะเป็นแก๊งแรกหรือว่ามีวะปกติอย่างวาเลรี่ก็ผู้หญิงเยอะแต่
ไม่เห็นนะไม่ไม่เห็นนะ
ก็ผู้ชายก็เยอะอยู่นะก็ครึ่งครึ่งบ้างไม่รู้เหมือนกัน
ไวรี่สหะพี่ไวรี่สหะ ได้ยิง
จริงๆมันก็มีแก๊งผู้หญิงล้วนอยู่แต่เขายังไม่ขึ้น
ว้าย โดนแน่เอาคุยโดนแน่
เดี๋ยวพี่รับเอง
อืม
ผมว่าเราไปช่วยดันอาวุธแก๊งหญิงล้วนแก๊งนู้นไหมล่ะพี่
ไหน
เออใช่พี่ว่าน่าสน
เราเห็นไอ้เจี๊ยบโดนกระทืบว่ะ
ใช่ใช่ ขอบคุณตาแจ๊คครับเดือนที่สามครับ เออ คนนี้ใครอ่ะคนเนี้ยเนี่ยเนี่ย ใครอ่ะ
เออหนูเป็นเด็กใน แก๊งค่ะ
อ๋อเด็กในแก๊ง
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ใช่
เฮ้ยเราคนใหม่เหรอทำไมไม่คุ้นเสียงเลย
ไปฟาร์มไหมฮะ
ใช่ค่ะหนูเป็นคนใหม่
ไอ้ควิดไปฟาร์มไหมพวกเนี่ย
เราชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ชื่อเมอร์ค่ะเมอร์เอสเมอร์
เมอร์
ฟาร์มอะไรอ่ะ
โอ้ย ผมยังตึงกับเรื่องไอ้ล้าไปเปิดอยู่เลยวะไอ้เชือกอีก คันหัวไว้เฮีย
พี่ก็อยากเห็นหนูโดนเหรอหื
เอออยากเห็นไอ้เจี๊ยบโดนกระทืบ
อุ้ย พี่ก็จะเหนื่อยหน่อยนะถ้าหนูโดนอ่ะ
โอ้ยโทษ
อยากเห็นไอ้เจี๊ยบโดนด่าแบบกูจะจิกหัวมึงมานี่
ไอเนี่ยเพื่อนกูหาลูกอ่ะ
อีแก
มึงมึง
เออ
อย่างงี้เหรอ
มีมึงมีลูกไห
ชอบไปแกล้งชอบไป
<laughs>
ม
ชอบไปแกล้งเขาชอบไปแกล้งสาวเล็กสาว
แกมานี่
เออเพื่อนกูหาพ่อ
น้อย โดน
เฮ้ย
มึงมึงมีลูกไหม
เองบ้างโดนแน่
เดือด
อุ้ยมึงจะต่อยหาอืม โทษ
หาพ่อมา
ไอเนี่ย อ่ะ
คนในแก๊งตอนเนี้ย ผมเสียดายทุกคนแหละคนที่อยู่ตอนนี้นะมันมือดีทุกคนแหละ อยู่มานานทุกคนเลย
เฮ้ยตอนนี้มีกี่คนอ่ะ
ถ้าไม่นับดีมกับหลงที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่เหลือก็อยู่มานานหมดเลยครับ
ครบยัง ครบยังสิบคนปะ
ผม คือยันวินมันโกหกผมยันวินาทีสุดท้าย เกมข้างนอกก็เล่นด้วยกัน ไอ้จ่าก็เล่นเกมกับน้องออกจะบ่อย บาโลก็เล่นด้วยกัน